เสี่ยวหยางน้อย เสี่ยวหยางมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่เรียกได้ คนอื่นห้ามเด็ดขาด อืม ไปฉันจะพาเธอไปตกปลานะ อืม มีคนมาหาฉันที่รัก เธอค่อยๆตกเองไปก่อนเดี๋ยวฉันกลับมา อืม นี่ เวียชัวฉางอัน เธอคือหยางเหมาจวนสินะ เธอไม่รู้จักตัวหนังสือเหรอ เธอกำลังตั้งใจยั่วยุฉันนะ หยางเหมาจวน บุพเพสันนิวาสของหมาป่าเดิน เปล่า ฉันแค่อยากจะบอกเธอว่าไอดีของฉันก็อยู่บนหัวนะ งั้นเธอกำลังอวดฉันเรื่องที่เธอแต่งงานกับพี่หลาง เปล่า เธอรู้ไหมฉันเป็นใคร รู้ เธอคือผู้เล่นหญิงคนนั้นที่มีคะแนนโหวตสูงสุดในโพสต์เทพธิดาบนฟอรัม ฉันกับพี่หลางรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ ได้ยินว่าหยางเหมาจูนคนนี้หน้าตาธรรมดา เป็นสาวแว่นที่ไม่ค่อยพูด ในเมื่อเธอเคยเห็นรูปภาพของฉันแล้วก็ต้องถูกความสวยของฉันทำให้ตะลึง และทำให้เกิดความคิดว่าตัวเองสู้ไม่ได้แน่นอน อ๋อ ในเมื่อเธอเคยเห็นรูปภาพฉันแล้ว เธอคิดว่าฉันสวยไหม ก็สวย มีคนแบบฉันอยู่ข้างกายพี่หลางมาตั้งแต่เด็กๆ เธอคิดว่าเขามองคนที่หน้าตาแบบเธอ เขามักมองผู้หญิงที่เป็นคู่ควรกับเขาสาวแว่นอย่างเธอแม้แต่คุณสมบัติจะจีบเขาก็ไม่มี ฉันไม่อยากจีบเขา เขาเป็นคนมาขอฉันแต่งงานเอง พวกเธอยังคงไม่แลกรูปภาพกันสินะ ยัง แทนที่จะรอให้เขาเห็นรูปภาพแล้วทิ้งเธอไป สู้เธอเป็นฝ่ายจากไปเองตอนนี้จะดีกว่า อย่างน้อยเมื่อถึงตอนนั้นจะได้ไม่เสียหน้า พวกเราไม่มีทางแลกรูปกันหรอก บนฟอรัมมีโพสต์ขุดว่าเขาเป็นผู้ดูแลเครือข่าย เธอเห็นแล้วสินะ หัวแข็งจริงๆ ดูท่าทางคงต้องเปลี่ยนวิธีแล้ว เห็นแล้ว ทีหลังเขาอธิบายกับเธอเป็นการส่วนตัวใช่ไหมว่าเนื้อหาในโพสต์นั่นไม่ใช่เรื่องจริง ครอบครัวเขาก็รวยมากสินะ ฉันบอกกับเธอได้เลยว่าเนื้อคู่ในโพสต์นั้นเป็นความจริง เขาคือผู้ดูแลเครือข่ายจนๆที่ไม่มีเงินนั่นแหละ ขอแค่เฮอหลางไม่มีเงิน เธอต้องไม่มายุ่งกับเขาแน่นอน ไม่ใช่ เขาบอกฉันในแชทส่วนตัวว่าเขาเป็นผู้ดูแลเครือข่ายที่ไม่มีเงินจริงๆ เธอรู้ว่าเขาไม่มีเงินแล้วยังจะเต็มใจคบกับเขางั้นเหรอ ไม่เข้าใจอ่ะ วิจารณ์อย่างใจเย็นเลยนะ หากว่าหลังแค่หน้าตาดีแต่ไม่มีเงินฉันคงไม่มองเขาหรอก ฉันเต็มใจ แม้เขาเป็นแค่ผู้ชายสกปรกที่ไม่สนใจเรื่องการแต่งตัวกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสามคาบทุกวันใช้ชีวิตไปวันๆอยู่ในร้านเน็ต ถึงขั้นไม่สามารถไปออกเดทกับเธอได้ ผู้ดูแลเครือข่ายจนๆไม่สามารถไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนเธอได้เธอก็ยังเต็มใจจะคบกับเขางั้นเหรอ ฉันสามารถไปเฝ้าร้านเน็ตเป็นเพื่อนเขาได้ ฉันสามารถไปเฝ้าร้านเน็ตเป็นเพื่อนเขาได้ ไปเฝ้าร้านเน็ตด้วยกันให้ตายสิภรรยาฉันโรแมนติกจัง เย่ฉางอัน เธอช่วยเลิกยุ่งกับฉันแล้วก็ภรรยาของฉันสักทีรำคาญ ไม่ได้ ฉันบอกไปตั้งนานแล้วว่า นอกจากนายฉันจะบอกกับฉันด้วยปากตัวเองว่าตอนนี้นายไม่ชอบผู้หญิง แต่นายชอบผู้ชายไม่เช่นนั้น ฉันก็จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ทั้งชีวิตนี้ของเธอคงรอไม่ถึงให้ฉันพูดประโยคนั้น งั้นฉันก็ยืนยันเลยว่าฉันยังมีโอกาสอยู่ ไปก่อนนะบ๊ายบายที่หลัง เสี่ยวหยางกำลังคิดอะไรอยู่ล่ะ ไม่มีอะไร เธอหึงเพราะงั้นเหรอ ไม่ร่าเริงเลย ถ้านายหมายถึงจิตใจก็ไม่แฮปปี้นิดหน่อยจริงๆ เสี่ยวหยางไม่ต้องกังวลฉันรู้จักเขาหลายปีแล้ว ถ้าฉันชอบเขาก็คงชอบไปนานแล้ว คงไม่รอจนถึงทุกวันนี้แน่นอน อืม จริงสิ เมื่อกี้ที่ฉันได้ยินพวกนายพูดกันเรื่องเพศเดียวกันชอบกัน ทำไมเหรอ เธอเคยเจอคนที่มีรสนิยมทางเพศแบบนี้เหรอ เคยเจอเพื่อนของฉันคนหนึ่ง อย่างหลิวเซื่องั้นอ๋อไม่ใช่เขาเพื่อนคนอื่นของฉันนะ อ๋อ แล้วนายมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ชายชอบผู้ชายเหรอ ที่รักไม่ต้องกังวล เสี่ยวหยางกำลังกังวลว่าฉันไม่ใช่ชายแท้งั้นเหรอ ทั้งชีวิตนี้ของฉันไม่มีทางชอบผู้ชายหรอก